สวัสดีค่ะ ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 6 สิงหาคม 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอการรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มนะคะจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห The Sun นะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงดวงนะคะ หรือสิ่งต่างๆนะคะจะเข้ามานะคะ นะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะ ใครรองานอยู่นะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะเจ็ดถ้วยนะคะ จินตนาการนะคะเขาเรียกว่าฝันไปเรื่อยนะคะ บางคนอยู่ในช่วงของการ จินตนาการนะคะ ความฝันความหวังนะคะ โปรเจกต์นะคะ ไอเดียนะคะ ก็มีเข้ามามากมาย อยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะ แต่เป็นฝันที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ อย่ามัวแต่ฝันนะคะนะด้วยอิทธิพลของ The Sun นะคะทำอะไรก็เขาเรียกว่าจะได้ดีนะคะสามดาบช่วงนี้นะคะ ระวังสุขภาพไว้บ้างนะคะ โดยเฉพาะใครที่ดูดบุหรี่หรือว่าดื่มน้ำเมานะคะ อาการเจ็บคอ มีเสมหะนะคะ หรือว่าบางคนระบบทางเดินหายใจนะคะ จิตติดขัดนะคะ เจ็บคอพวกนี้นะคะ ต้องดูแลสุขภาพนะคะ9เหรียญนะคะ การเงินดีมากนะคะนะเขาเรียกว่า จะมีโชคมีลาภได้เม็ดเงินก้อนใหญ่นะคะ ผู้หญิงผิวขาวจะนำความสำเร็จมาให้ หรือวันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามา เรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะเป็นไปในทิศทางที่ดี หรือใครบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคาร ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ นะการงานนะคะจะได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเขาเรียกว่าดวงโดดเด่นนะคะ ความรักนะคะ ใครที่เป็นโสดนะคะ จะได้พบคนถูกอกถูกใจนะคะ เป็นคนหน้าตาดี เป็นคนสวย เป็นคนหล่อ เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส แต่เขาเรียกว่าเป็นคนที่อกหักรักคุดมาก่อนนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวารนะคะ โชคลาภบ้านเลขที่จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่24มีเลข 9739 นะคะ 9739 นะคะ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์นะคะ Judgment นะคะคำพิพากษานะคะช่วงนี้ใครหลายๆคนนะคะปรงกับชีวิตนะคะนะเขาเรียกว่า หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารอบคอบมากขึ้นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะคะอดีตที่ผ่านมาสอนอะไรมามากมายนะคะเขาเรียกว่า ทำให้เรารู้สึก เกี่ยวกับการ ดำเนินชีวิตได้รอบคอบมากขึ้นนะคะนะแต่ไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดนะคะเมื่อ Judgment ขึ้นมานะคะเขาเรียกว่าคำพิพากษานะคะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะจะหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความเครียดนะคะใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะหรือว่าใครที่มีคดีความนะคะคดีความก็จะสิ้นสุดลงเรียกว่าศาลก็จะยกฟ้องแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษอย่างแน่นอนนะคะเพราะตัดสินแบบยุติธรรมที่สุดนะคะ สี่ดาบนะคะใครบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงของการรอเวลารอจังหวะรอโอกาสรอสิ่งต่างๆนะคะ นะด้านของการงานช่วงนี้อาจจะนิ่งๆเงียบๆเหงาๆไปบ้างนะคะนะแต่ก็เรียกว่าอย่าไปซีเรียสนะคะกับสิ่งต่างๆพักผ่อนน้อยนะคะคิดมากคิดเยอะตื่นนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะนะต้องดูแลสุขภาพนะคะมีดวงเดินทางนะคะบางคนทั้งกลางวันกลางคืนนะคะนะต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะการใช้รถใช้ถนนช่วงนี้นะคะ เจ้าชายดาบนะคะนะการเดินทางที่แบบกระทันหันช่วงนี้นะคะหรือว่าการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะบางสิ่งบางอย่างแบบกระทันหันนะคะบางคนนะคะ จะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารช่วงนี้นะคะแต่อาจจะเป็นข่าวที่ เราต้องเข้าไปเคลียร์นะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างบางคนเกี่ยวข้องกับลูกน้องบริวารก็ได้นะคะลูกน้องออกกระทันหันนะคะก็ได้ด้วยนะคะมีเหตุได้ต้องเปลี่ยนลูกน้องบ่อยๆหรือช่วงนี้นะคะให้ระวังคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะจะนำความเดือดร้อนมาให้เรานะคะ ด้านของการเงินรายจ่ายเยอะนะคะนะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะมีแต่รายจ่ายรออยู่เต็มไปหมดนะคะ นะรวมทั้งสุขภาพนะคะอย่างที่บอกนะคะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะรวมทั้งการเดินสะดุดหกล้มนะคะชนโน่นชนนี่นะคะของมีคมมีดบาดนะคะ ความรักนะคะของคนที่ มีคู่ครองนะคะ บางคู่นะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะนะมีเหตุให้ต้องไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะอยู่กันคนละที่หรืออาจจะทำงานเข้ากะไม่ตรงกันนะคะสวนกันก็ได้นะคะทำให้ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะช่วงนี้นะคะยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะความรักมันดู ไม่ค่อยจะมีเวลานะคะให้กันส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดบางคนนะคะยังโหยหากับอดีตอยู่นะคะเรียกว่าปล่อยกับเขาเรียกว่าปล่อยวางกับชีวิตได้ด้วยนะคะแต่ก็มีนะคะจะมีคนเข้ามาแบบกระทันหันนะคะเขาเรียกว่าเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะเป็นคนที่เคยผ่าน ชีวิตที่ผิดพลาดมาก่อนนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะมีโอกาส มีโชคมีลาภจาก หมายเลขบัตรประชาชนนะคะจะให้โชคนะคะ3ตัวหน้านะคะ3ตัวหลังนะคะซื้อทิ้งไว้นะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข0480นะคะ0480นะคะ ต่อไปคนวัน อังคาร โหคนวันอังคาร10ดาบขึ้นมาเป็น center เลยนะคะนะช่วงนี้นะคะระวังสุขภาพนะคะมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายนะคะหรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะรวมทั้งใครหลายๆคนนะคะมีความเครียดนะคะเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะนะรายจ่ายที่รออยู่เต็มไปหมดนะคะนะการเงินนะคะบางคนเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ2ดาบนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะกำลังจะหมดลงนะคะการต่อสัญญาใหม่ๆนะคะการเขาเรียกว่าการเซ็นเอกสารนะคะนักจะต่อสัญญาดีหรือว่าจะไปอาจจะหยุดดีนะคะความคิดเขาเรียกว่าสับสนนะคะ2ดาบ10ดาบนะคะความว้าวุ่นความสับสนการตัดสินใจที่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ จัตริกนะคะนะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะเอกสารบางสิ่งบางอย่างช่วงนี้นะคะระวังเกี่ยวข้องกับ บัตรประชาชนนะคะมีโอกาสสูญหายหรือนะคะบางคนก็ เกี่ยวข้องกับโทรศัพท์นะคะมือถือตกแตกตกหล่นมีเหตุต้องซ่อมแซมหรือเปลี่ยนใหม่นะคะหรือว่าสูญหายได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะน่าจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะต้องใช้ความละเอียดต้องใช้ความรอบคอบนะคะบางคนนะคะเครียดนะคะอยากจะไปวัดอยากจะไปนั่งสมาธิอยากจะไปทำบุญอยากจะไปปฏิบัติธรรมนะคะมีดวงที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะช่วงนี้นะคะก็หาเวลาไปทำบุญนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะก็รายจ่ายเยอะนะคะนะโน้นพังนี่พังซ่อมแซมนะคะสิ่งต่างๆเข้ามานะคะแต่เราก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่การงานมีความรับผิดชอบสูงมากนะคะ นะวันนี้เขาเรียกว่าการงานนะคะโดยเฉพาะงานทางด้านหน่วยงานราชการนะคะผู้พิพากษาหรือว่าเกี่ยวข้องกับทหารตำรวจ ถ้างานทางด้านประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะก็มีบ้างนะคะนะ10ดาบ2ดาบนะคะจิกกัดกันนะคะความคิดเห็นที่ไม่ ลงรอยกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่ เป็นโสดนะคะมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะบัตรประชาชนจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่24มีเลข0210นะคะ0210นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ The World คนวันพุธนะคะมีดวงเดินทางนะคะช่วงนี้นะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะรวมทั้งจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะ งานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะหรือว่าสินค้านำเข้าส่งออกนะคะระหว่างประเทศเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษานะคะงานทางด้านประเภทนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ Temperance ชีพจรลงเท้านะคะการเดินทางการพักผ่อน นะคะเขาเรียกว่า จะมีเข้ามานะคะ The Star โอ้โหคนวันพุธช่วงนี้นะคะไพ่เดินทางขึ้น หมดเลยนะคะเรียกว่ามีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนนะคะเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะไปรีแลกซ์นะคะไปในสถานที่เย็นๆในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะได้ด้วยนะคะไพ่ชุดใหญ่ขึ้น3ใบเลยนะคะช่วงนี้นะคะดวงแข็งนะคะ นะการค้าการขายนะคะแจมตลาดได้ดีนะคะ นะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครช่วงนี้นะคะก็จะประสบผลสำเร็จคุณผู้หญิงมักจะเกี่ยวข้องกับเสริมเติมแต่งศัลยกรรมนะคะความสวยความงามนะคะเสื้อผ้าหน้าผมอย่างน้อยก็เดินช้อปปิ้งตามห้างนะคะการเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะแต่ก็เรียกว่าหมดไปกับ กิเลสของตัวเองนะคะ5ถ้วยนะคะกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะเขาเรียกว่ากังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงหรือบางคนในช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยนะคะการเป็นการตายของใครบางคนนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลนะคะเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ โชคลาภนะคะมีโชคมีลาภนะคะจาก หมายเลขยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข1475นะคะ1475นะคะ คนวันพฤหัส โหคนวันพฤหัสคิงเหรียญนะคะการเงินนะคะใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะเขาเรียกว่าช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะการเงินจะเป็นไปในทิศทางที่ดีบางคนมีโอกาสได้เป็นเงินก้อนนะคะ นะบางคนก็เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารหรือว่าวันนี้นะคะจะมี งานใหญ่เข้ามาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ1เหรียญคนดวงเฮงนะคะนะจะหยิบจะจับจะพูดจะคุยนะคะจะติดต่อจะเจรจานะคะอะไรกับใครช่วงนี้นะคะจะได้ดีนะคะบางคนมีโอกาสได้รับเงินโบนัสได้รับเงินปันผลนะคะนะได้รับเงินแบ่งหุ้นนะคะ หรือมีโอกาสซื้อทองซื้อของมีค่านะคะช่วงนี้นะคะมาเก็บมากับมากักมาตุนนะคะรวมทั้งจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงด้วยนะคะ ดวงดีนะคะดวงเฮงนะคะนะใครที่กำลังมองถึงการซื้อหรือว่าการขายนะคะเกี่ยวข้องกับอสังหานะคะก็จะ ได้ดีนะคะ5ไม้เท้าการงานช่วงนี้มีการแข่งขันสูงแต่เราสู้ได้สบายมากนะคะเรียกว่าเจียมตลาดได้นะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะชื่อเสียงนะคะ นะความหวังความฝันนะคะความจินตนาการนะคะโปรเจกต์นะคะช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะก็อาจจะมีบ้างนะคะปวดไหล่ปวดบ่านะคะปวดแข้งปวดขาคนผู้หญิงมักจะเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมเสริมเติมแต่งนะคะบางคนก็เดินช้อปปิ้งนะคะตามห้างซื้อทองซื้อของมีค่านะคะนะก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะจะค่อนข้างจะ มีความสุขนะคะหรือว่าการเงินที่เข้ามานะคะจะได้ดีนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะช่วงนี้นะคะ ใครที่มีคู่ครองนะคะก็พูดดีๆกับคนรักนะคะมีโอกาสได้รับของขวัญของฝากจากคนรักนะคะได้ด้วยนะคะคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะใครหลายๆคนยังเป็นความรักที่ยังไม่เปิดเผยหรือแอบเป็นเบอร์2ของใครอยู่หรือเปล่าก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะสมุดเงินเก็บของคุณนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0152นะคะ ต่อไปคนศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ The World นะคะ Justice ราชินีไม้เท้า10ถ้วยคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันมีโอกาสเดินทางพักผ่อนร่วมกันบางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะบางคนนะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะนะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะในเรื่องของการงานนะคะใครที่รองานอยู่นะคะก็จะได้รับข่าวดีหรือใครที่ทำอยู่แล้วการงานช่วงนี้นะคะมีความมั่นคงนะคะจะได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะมีความรับผิดชอบนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานคนวันศุกร์ทำได้ดีมากนะคะ นะใครที่มีโอกาสเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะทำวีซ่านะคะนะเกี่ยวกับการเดินทางก็จะได้ดีนะคะหรือถ้าเราไม่ได้เดินทางไปก็จะมีคนอื่นเดินทางมาหาเรานะคะบางคนมีคู่รักเป็นต่างชาติอยู่แล้วนะคะเขาเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จด้านของความรักนะคะใครที่คบหาดูใจกันอยู่นะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการวางแผนงานแต่งงานนะคะหรือจูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสรวมทั้งมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ด้วยนะคะช่วงนี้นะคะมีบุตรหลานบริวารคนโสดนะคะจะมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลบางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะหรือว่าเป็นคนในหน่วยงานราชการนะคะก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวง เลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข1100นะคะ1100นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ The Magician นะคะช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะสติปัญญาไหวพริบนะคะความละเอียดความรอบคอบนะคะนะเขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีบางคนนะคะ อาจจะกำลัง เรียกว่ามีดวง ลงทุนเกี่ยวกับการทำธุรกิจใหม่ๆหรือกำลังคิดนะคะบางคนมีงานประจำอยู่แล้วนะคะมีโอกาสเพิ่มงานนะคะหรือว่าต่อยอดธุรกิจนะคะทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะบางคนอยากจะค้าขายทางโลกออนไลน์ทำได้นะคะนะหรือบางคนอยากจะผันตัวมาเป็นหมอดูนะคะนะคุณก็ทำได้ sixth sense ลางสังหรณ์ค่อนข้างจะแม่นยำนะคะบางคนนะคะใครที่เป็นนักพูดเป็นนักวิชาการเป็นนัก present นะคะช่วงนี้นะคะดวงโดดเด่นนะคะนะเพราะคุณแก้ไขสิ่งต่างๆได้ดีนะคะ เจ็ดไม้เท้าความขยันความเพียรพยายามความกระตือรือร้นนะคะใครรองานอยู่นะคะก็จะได้รับข่าวดีเรียกว่าจะได้งานในสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะ นะการงานนะคะขยันเนี่ยมีดวงลงทุนนะคะหรือบางคนนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสได้รถใหม่ซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่นะคะรวมทั้งการเดินทางจะมีโชคมีลาภนะคะในขณะเดินทางเสี่ยงโชคทิ้งๆไว้บ้างนะคะยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคนะคะ สี่ไม้เท้าการงานนะคะมีความมั่นคงนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะเกี่ยวกับการกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้ดีนะคะ นะการงานแจมตลาดได้ดีนะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะนะร้านโชห่วยนะคะอาหารตามสั่งหรือว่าโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลนะคะนะงานทางด้านวิชาการเป็นนักพูดพวกนี้นะคะ มองโดยรวมแล้วดีนะคะคนวันเสาร์นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ การเงินนะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามาเงินเก่าหมดเงินใหม่มาเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะการเงินไม่ขาดมือนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากพระ24หมายเลข1704นะคะ1704นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ